โอเคค่ะ เราก็มาเที่ยววัดกันนะคะ <laughs> เดินทะลุมิติประตูอเจ้าค่ะ <laughs> ช้าๆ ไปอีกเมืองหนึ่งค่ะ <laughs> โอ้ยหญ้าป่าหญ้าฝั่งนี้ ป๊าป๊าไม่อยู่แล้วมั้งป๊าป๊าไปไหนแล้ว
ไปไหน
มาขึ้นมา โน่นไปโน่นแล้วมั้งช้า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 ๆไม่ต้องรีบ
กาหนู
ช้าช้า ช้าช้าๆมาทางนี้
แต่บ้านอยู่ไหน
ไปเดินไป หันหน้ามา นี่เราก็เดินรอบแล้วค่ะ ไปไหนแล้วซินเดอเรลล่าไปไหน รอด้วยนะ ไม่กลับแล้วลูกจะไปไหน กลับมาทางนี้ <coughs> ไปไหนมา อ๋อ อะไร เอามาทำไมตาเอาเหรอ หยิบเอา
นั่นแหละลูก ให้หลวงปู่ให้หลวงปู่ไปลูก ให้หลวงปู่ อ่ะเดี๋ยวป้าอุ้มใส่มือหลวงปู่ แล้วนายอุ้มใส่มือหลวงปู่ ให้ยายอุ้มก็ได้ลูก
มานี่จะได้อุ้มเอาตังค์ใส่มือหลวงปู่นะมาจะได้อุ้มนะ ไม่
โอ้หลวงปู่มาแล้วลูกปู่มาแล้ว
เอาเขาจะออกกันแล้วจ้ะ
ทะลุมิติอีกทะลุหนึ่งแล้วนะคะ
เราจะเข้าสู่ภพปัจจุบันแล้วค่ะ เราจะข้ามภพแล้วนะคะ อันนี้คือประตูแห่งกาลเวลาค่ะ
ไปแล้วค่ะ กีจุนโตะเดินมาทางนี้ค่ะ
รอรอรอจะล้ม อย่าล้มลูกดูทาง จะสะดุด
แล้วตานกไปไหนอะ กินแล้วเข้าไปตรงนี้ค่ะ ก็เป็น เจดีย์ โตอะไรล่ะโยนทิ้งอะไรขยะ ทิ้งลูกแอะแอะ โต โตบ๊ายบายให้หน่อย ทิ้งลูกทิ้งแอะ นี่ตะมันตีระฆังนี่ ระฆังใหญ่ตีดังตีดังไหม ดังไหม โอ้ <laughs>
พอมันจะหล่น